ไปจ้าขออนุญาตปิดการขายสามแม่จ้าวันนี้ลูกค้านะคะ จากอุทัยธานีนะคะ ครบจบแบบว่าบอกเลยว่าคุยไวปิดไวน่ารักมากสุดๆ ตัวนี้นะคะก็มาส่งงานนะคะ WARTECH ห้าพัน RMS นะคะจำนวน สอง ตัวค่ะ ไปพร้อม rack compact นะคะสีอลูมิเนียมนี่ให้ดู rack นะคะแบบนี้จะเรียกสีอลูมิเนียมแล้วก็ Q ห้าพัน R นะคะ ตัวนี้อีก สี่ Channel อีก หนึ่ง ตัวจ้ะสามตัวครบจบเลยเบสกลางแหลมนะคะ ตัวบนนะน้องจะขับเบสนะ ตัวล่างนะคะ ห้าพัน RMS ก็จะขับเบสนะคะ sub ทั้งหมด สอง แม่นะคะ แล้วก็จะเป็นตัวเอ่อกลางแหลมอีก สี่ Channel นะคะ ตัวนี้ตัว Q ห้าพัน R ค่ะ โอเค เริ่มได้ครับ อันนี้มิวก็ต่อผ่านระบบ mix เหมือนเดิมนะคะ ไฟไม่มาเลย <laughs> แรงมาก อันนี้เดี๋ยวมิวจะไล่ทีละตัวเลย ไล่ทีละตัวเลย เปิดเปิดไลท์แต่ว่าปิดไล่ทีละตัวให้พี่หน่อย ที่ power อะเราค่อยเปิดทีละตัว อ่ะ อ่า เบสหายแล้วนะคะ อ่ะ กลางหายค่ะ อ่ะ กลางมาค่ะ อ่า กลางนะคะ Channel A Channel B แหลมค่ะ อันนี้ C กับ D นะคะ อ่ะ ไปต่อซับค่ะ อันนี้ก็ซับล้วนเลยค่ะ โอเค ตัวบนค่ะ เนี่ยตัวบน เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันค่ะ นะคะ สวยงามมาก การ์ตูนสามแม่ค่ะ นะคะ โอเค ส่งงานค่ะ นี่ก็เช็คแล้วแบบ <laughs> สีสวยนะ แต่ว่าดอกเกือบพังได้นะแบบเมื่อกี้นะ <laughs> นี่นะคะ อันนี้ก็เช็คไฟนะคะ สัญญาณไฟ โอเค สวยงามมาก สัญญาณไฟขึ้นแบบนี้ แต่ว่าไปดูได้ที่สนามแข่งอย่างเดียวนะ <laughs> โอเคค่ะ ส่งงานค่ะ ขอบพระคุณออเดอร์จากลูกค้าจ้า